ลงไปในนี้เลยค่ะ เทเลย อันนี้ เราก็ไปเก็บ ใบไม้แห้งๆนะคะ อันนี้จะเป็นต้นมะยงชิด กับใบขนุนนะคะ หาเท่าที่เรามีนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือดินแกบนะคะ หรือว่าดินขี้เถ้าผสมกับขุยมะพร้าวอัตราส่วน1:1 เราผสมกันแล้วเราก็เอามาเป็นดินเตรียมที่จะเพาะ มันหวานญี่ปุ่น ที่เราเตรียมไว้นะคะ
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ที่เท่าไหร่ วันจันทร์ที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่เท่า
วันจันทร์ที่ 3
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันจันทร์ที่3 เดือน8 ปี63นะคะ ค่ะ เก่งมากค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือ หัวมัน หวานญี่ปุ่นที่เราเตรียมไว้นะคะ <laughs> อันนี้ไปซื้อมาจากตลาดค่ะ เลือกหัวที่น้อยๆค่ะ เพราะว่าจะเอามาเพาะ ให้มันเป็นต้น ให้มันมียอดค่ะ แล้วเสียดายค่ะ หัวใหญ่ๆ เราก็ ชิมไปแล้ว เรารู้สึกว่าเราชอบรสชาตินี้ ก็เลยลองดูค่ะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง แล้วรอชมนะคะ น้องฟ้าเดี๋ยวเราเอาฝังแค่นี้เลย
เฮ้ย
ฝังห่างๆหน่อย เตรียมไว้3หัวค่ะ ทดลอง ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้แรงงานเด็กค่ะ ให้เด็กช่วยเล่นน้ำ อุ้ยไม่ใช่ รดน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่าให้มันเปียกเลอะเทอะมากสิ
เปียกแล้ว
เปียกแล้ว รดให้หมดเลยนะ ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค